การฝึกสติในการคิด คิดบวก ผ่านวิธีการติดป้ายความคิด การติดป้ายความคิด เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ให้ติดป้ายกำกับความคิดนั้น เช่น โกรธ กลัว กังวล จะช่วยให้เราเห็นความคิดอย่างเป็นกลาง ไม่ยึดติดกับความคิดนั้น ช่วยลดความยึดติดในความคิด และทำให้จิตใจของเราสงบมากขึ้นค่ะ การติดป้ายความคิดเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถเข้าใจธรรมชาติของความคิด และฝึกฝนตัวเองให้ปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เรามาฝึกปฏิบัติการฝึกสติในการคิด การคิดบวก ผ่านวิธีการติดป้ายความคิดกันนะคะ 1. เริ่มต้นด้วยการทำสมาธิ ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาที ฝึกสติให้สังเกตความคิด เริ่มจากการทำสมาธิประมาณ 1 นาที เพื่อปรับจิตใจให้สงบ ให้นั่งหลังตรง ศีรษะตรง หลับตาเบาๆ เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกยาวๆประมาณ 5 ครั้ง โดยสังเกตความรู้สึกของลมหายใจที่ปลายจมูก ตำแหน่งที่ชัดที่สุด เพื่อฝึกจิตใจให้สงบและมีสติรู้ลมหายใจค่ะ 2. สังเกตความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่ติดตาม เมื่อครบ 1 นาที ให้เฝ้าสังเกตความคิดที่เกิดขึ้นมาเป็นครั้งคราว โดยไม่ตามหรือหลงไปกับความคิดนั้น และตระหนักถึงความคิดที่เกิดขึ้น ให้ติดป้ายชื่อความคิดนั้น เช่น ขุ่นเคืองแล้วนะ หรือกังวลแล้วนะ จากนั้นสังเกตการเกิดขึ้นและดับไปของความคิดโดยไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง 3. ติดป้ายความคิดที่เกิดขึ้น โดยเฝ้าดูความคิดที่ผ่านเข้ามา โดยไม่หยุดหรือพยายามลบมันออกไป แต่ให้สังเกตและติดป้ายระบุชนิดของความคิดที่เกิดขึ้น ขุ่นเคืองแล้วนะ อยากแล้วนะ สงสัย ฟุ้งซ่าน หรือเบื่อแล้วนะ และให้สังเกตการเกิดและการดับไปของความคิดนั้นด้วยใจสงบ และทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ สัก 5 นาที ตั้งสติสังเกตทุกความคิดที่ผ่านเข้ามาค่ะ 4. ฝึกสังเกตความคิดในเหตุการณ์ยุ่งยากใจ ในช่วงเวลา 5 นาทีต่อจากนี้นะคะ ให้ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ยุ่งยากใจที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด เลือกหนึ่งเหตุการณ์ แล้วนึกถึงรายละเอียด เช่น นึกถึงสถานที่ เวลา และพฤติกรรมของบุคคลนั้นที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งขณะนึกถึงเหตุการณ์นั้น ให้เฝ้าสังเกตความคิด และติดป้ายชื่อความคิด เช่น ขุ่นเคืองแล้วนะ เสียใจแล้วนะ โดยไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้ ให้เฝ้าดูการดับไปของความคิดนั้น นี่คือการฝึกปล่อยวางความคิดค่ะ 5. สรุปและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เมื่อครบ 5 นาที ให้ค่อยๆลืมตาขึ้น จากนั้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกสังเกต และติดป้ายความคิดกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกสติกับความคิดค่ะ